พอ
โดนลูกกูหรือเปล่าวะเนี่ยตัวน้องเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งเดือน เอ้ยหน้านี้มันไม่ใหญ่ว่ะแกะดูที่แกนไปเลย นี่ตัวแฝดมัน อ้าวเอ้ย ไม่กินหญ้าเขาเลยลูก
นี้คุณยายนะคะ นอนแล้ว เอ้ย
ต้องอาบน้ำมันเยอะ จังหวะแดดร้อนต้องอาบน้ำมอมหมดแล้ว
ทำไมคะน้องหยิก หืม ทำไม
กินอย่างนี้ก็พอแล้วเนี่ยหนอมเริ่มเกลียดกินแล้วเนี่ย
พ่อบอกว่าเริ่มขี้เกียจกิน
กิน เห็นท้องป่งเลย มันเยอะนะไม่ค่อยกินนะพี่ แม่มันกินเยอะนะพี่ค่อย กินพอหายอยาก มันก็ไม่กินเลย ขายเชื่อมเลยนะ ขามีขึ้น
มีอยู่แค่นี้แหละจ้า แกะพันเนื้อนะคะ ขนเหี้ยนจ้า มีพ่อดอปเปอร์นะคะ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกผสมค่ะ พ่อตัวนั้นคุมฝูง ช่วงนี้ผอมนะคะทุกคน แม่ลูกอ่อนอาจจะผอมเนี่ยตัวเนี้ยแม่ลูกอ่อน